ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอวโรกาส อวริต อดิศร ขอฟ้อนรายรำรายถวายก่อนบำเรอปิ่นอมร ที่ทรงการุณของข้า มาแต่บัด ถวายชีวัน รองบาท จุลบรรลัย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กันใจทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย ร่วมกันร้องทำนองลำ
ครับเชิญผู้แทนโรงเรียนอนุบาลธันรดาครับ ตวัชชัยอินอ่อนเป็นผู้ในการนะครับ ผมแจกหัวหน้าส่วนราชการด้านหน้าได้เลยครับ เทียนส่งต่อไปเลยนะฮะ
ของนายเหรอ เขาเขียนหาย ของป้าใหญ่ เอาให้ป้าใหญ่
ของของหัวหน้าไหน
นู่นนะไอเอื้องถือไปแล้ว
แจกเทียนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวแล้วก็ส่งต่อต่อไป ครับถึงไหมฮะ ครับหลังจากนั้นท่านประธานจะเดินลงมาทางด้านล่าง
ครับเรียนท่านผู้กำกับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรม คณะสงฆ์ภาคกลาง ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกอบต กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มพลังมวลชน พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ ครับวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เวียนมาบรรจบครบอีกครั้งหนึ่ง ผมจะบอกท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพว่า เราเป็นคนไทย เกิดภายใต้ร่มบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระ